ภันเตและอุโสทุกรูปเอาเจริญธรรม เด็กๆทุกๆคน คำขวัญของหลวงตาในวันนี้ของหลวงตานะไม่ใช่คำขวัญของรัฐบาล คำขอคำขวัญของหลวงตาวันนี้บอกว่า เด็กดีต้องมีศีลห้า เด็กดีต้องมีวินัย สองประโยค จำได้ไหม อันนี้คือคำขวัญของหลวงตาเด็กดีต้องมี ต้องมีศีลห้า ศีลห้ามีกี่ข้อ เออศีลห้าต้องมีห้าข้อใช่ไหมข้อที่หนึ่งคือ ห้ามฆ่าสัตว์ข้อที่สองห้ามลักทรัพย์ข้อที่สามห้ามล่วงละเมิดของรักของหวงของคนอื่นข้อสี่คือ ไม่พูด ไม่พูดปดข้อสุดท้าย ไม่นะไม่ไปเสพสิ่งที่มึนเมาทำให้เราติดทำให้เราเสพนั่นก็คือ รวมแล้วห้าข้อเนาะเพราะงั้น เอาว่าตามหลวงตานะเราเป็นเด็กดี ต้องมีศีลห้า อบายมุขเลิกลา หน้าตาผ่องใส เราเป็นเด็กดี ต้องมีน้ำใจ ยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มกันหรือยัง ยิ้มกันหรือยัง ยิ้มเอาว่าใหม่ยิ้มแย้มแจ่มใส ให้กับทุกทุกคน เราเป็นเด็กดี มีความรับผิดชอบ เคารพกฎกรอบ รอบครอบฝึกฝน เราเป็นเด็กดี ต้องมีความอดทน เด็กดีทุกคน ต้องฝึกฝนตนเองนะเราต้องเป็นเด็กดีต้องฝึกฝนอดทน
ไปเอาขาตั้งกล้อง
นะต้องมีน้ำใจต้องเป็นคนเสียสละนี่เรียกว่าเป็นเด็กดีต้องมีศีลห้า
ในรถให้หน่อยเลย หลังเบาะ รถตัวนี้นะ
อ้าวเด็กดีต้องมีมีอะไร
หลังหลังเบาะที่ที่อุ้ย
อ้าวอ้าวเอาเด็กดีต้องมีศีลห้าและการที่สองคือเด็กดีต้องมี
นั่งขับรถ
วินัยนะจำไว้นะ วินัยคืออะไรว่าตามหลวงตา วินัย คือปัจจัยสร้างชาติ มีวินัย ต้องตั้งใจ อยู่ในกฎ มีวินัย ต้องกำหนด สิ่งทั้งหลาย มีวินัย ต้องสุภาพ ไม่หยาบคาย มีวินัย ต้องทำลาย สิ่งเลวทราม มีวินัย ต้องรัก เรื่องศักดิ์ศรี มีวินัย ต้องทำดี ไม่หยาบหยาม มีวินัย ต้องอุตสาห์ พยายาม มีวินัย ต้องรักความ สามัคคี จำได้ไหม บทกลอนบทกวีของหลวงตาจำได้ไหม จำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่จำหัวข้อไว้กันแล้วกันอ่ามีสองประโยคนะคำขวัญของหลวงตาวันนี้มีสองประโยคคืออะไรบ้างจำได้ไหม เด็กดีต้องมีอะไร อ่าเด็กดีต้องมีศีล เด็กดีต้องมี ศีลห้าแล้วก็ประโยคที่สองคือเด็กดีต้องมี อ่าเด็กดีต้องมี อ่าเด็กดีต้องมีวินัยด้วยนะจำไว้นะต้องมีศีลห้าต้องมีวินัยมีวินัยเนี่ยมันต้องมีวินัยกับให้กับตัวเองอ่าเพราะฉะนั้นวันเด็กในวันนี้เราจะต้องเป็นคนรักษาศีลและวันเด็กวันนี้ต่อไปเราต้องเป็นคนมีวินัยมีระเบียบวินัยจำได้ไหมเอาท่องอีกอ่ะอีกทีหนึ่งจำได้ไหมมีวินัยอ่ะอ่าเด็กดีต้องมีอะไร ต้องมีศีลห้าเด็กดีต้องมีอะไรอีก อ่ามีวินัยจำได้แล้วเพราะงานทุกคนจำไว้นะอ่าจำไว้นะเด็กดีต้องมีวินัยอ่าและเด็กดีต้องมีศีลห้าเนาะ อ่าอ้าวเพลงที่เขาเปิดให้ฟังไว้อ่าโดยเฉพาะวันอ่าวันอ่าวันเด็กเขาร้องกันว่าไงนะเด็กดีเด็กเอ้ยอะไรนะ อ้าวร้องพร้อมกันหนึ่งสองสามเด็กเอ้ยเด็ก ต้องมี สิบอย่างด้วยกันหนึ่งนับถือศาสนาสอง รักษาธรรมเนียมมันสาม ช่วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานและอะไรอีก กตัญญูหก รักกันงานเจ็ด บากบั่นไม่เกลียดไม่ อะไรต่อ เนาะประหยัด น้ำใจนักกีฬา ให้เหมาะกับการสมัย ชาติพัฒนา เพราะงั้นเราวันนี้ก็ขอให้เด็กๆเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะให้เป็นเด็กดีของครูครูบาอาจารย์และให้เป็นเด็ก เด็กดี เด็กดีของประเทศชาติบ้านเมืองกันต่อไป อ้าวสำหรับหลวงตาใครรู้จักชื่อหลวงตาบ้าง หลวงตาชื่ออะไร หลวงตาชื่ออะไร ใครรู้จักบ้างน้องก้อง หลวงตาชื่ออะไร เออหลวงตาดวงดีจำไว้นะเพราะงั้นวันนี้พบกันวันนี้ขอให้ดวงดีทุกคนเป็นเด็กแล้วก็สำคัญที่เราเป็นเด็กดีกันทุกคนอาเจริญธรรมสำนึกดี อ่า